อาจารย์เอแจงดราม่าภาพหมอบกราบ
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate
ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ อาจารย์เอจักรพรรดิเปิดสำนักเทวาลัยให้สื่อมวลชนได้ซักถามข้อเท็จจริง และได้มีการทำความรู้จักกับอาจารย์ค่ะ พร้อมเปิดประวัติความเป็นมารวมไปถึงชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ โดยตัวอาจารย์เอจักรพรรดิเปิดเผยนะคะว่าตนเป็นอาจารย์และเป็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาเหมือนคนทั่วไป เกิดจากครอบครัวชาวนาพ่อของอาจารย์มีตาข้างเดียว แล้วก็เลี้ยงอาจารย์มาอย่างดี ให้การศึกษามาโดยตลอดค่ะ อาจารย์เกิดมาไม่ได้มีโอกาสในชีวิตมากมาย จึงพยายามที่จะทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานร้านเช่า วี ซี ดี ตั้งโต๊ะขายโทรศัพท์ ขายเสื้อผ้า ร้านเสริมสวยต่างๆ แต่ที่คนรู้จักอาจารย์มากที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่ขายสบู่นีออน สำหรับประเด็นดราม่านะคะ คนแห่หมอบกราบนั้น อย่างแรกอาจารย์ขออธิบายค่ะว่า ตนไม่เคยมีกฎระเบียบนะคะว่าทุกคนมาถึงแล้วต้องกราบไหว้อาจารย์ ต้องนั่งกับพื้น หรือต้องหมอบ หรือต้องคลาน ลูกศิษย์ที่นี่จะทราบกันดีค่ะ เคยมีคนบอกนะคะว่าไม่เหมาะสม อาจารย์ก็ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ไลฟ์สดแจ้งลูกศิษย์ว่าหากอาจารย์ยืนได้ตามปกติ ทุกคนที่มาถ่ายรูปกับอาจารย์ก็จะทราบดีว่าอาจารย์บอกเสมอว่าให้ยืนได้ แต่ท้ายสุดแล้วมันคือความรักความศรัทธาที่ลูกศิษย์มีต่ออาจารย์ค่ะ
อาจารย์เป็นคนคนหนึ่งอะครับที่เกิดมาบนโลกใบนี้ในเหมือนกับครอบครัวของคนทั่วไปนะครับก็เกิดมาจากครอบครัวที่เป็นชาวนานะครับก็พ่อของอาจารย์ก็เป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมมากเขามีตาข้างหนึ่งแล้วเขาก็เลี้ยงอาจารย์มาได้เป็น <coughs> เป็นอย่างดีนะครับให้การศึกษามาโดยตลอดนะครับตัวอาจารย์เนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เหมือนกับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีโอกาสในชีวิตมากขนาดนั้นเราก็เลยพยายามจะทำงานในทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่เราสมัยที่เราเริ่มเรียนมานะครับในช่วงของการทำงานเป็นการต่อสู้ในชีวิตมาโดยตลอดนะครับทั้งอาชีพตั้งแต่การเป็นพนักงานเช่าร้าน วี ซี ดี นะครับการตั้งโต๊ะขายโทรศัพท์ยาวมาจนขายเสื้อผ้าร้านเสริมสวยต่างๆรวมถึงชุดราตรีด้วยแต่ที่ทุกคนจะได้รู้จักอาจารย์มากที่สุดน่าจะเป็นช่วงที่อาจารย์ขายสบู่นีออนมันจะมีช่วงหนึ่งที่ถ้าคนติดตามก็จะทราบดีอาจารย์เคยมีช่วงหนึ่งที่อาจารย์ล้มละลายนะครับก็คือผิดพลาดด้านธุรกิจอย่างหนักมากซึ่งมันเป็นช่วงที่ตัวอาจารย์ได้ไปบนบานศาลกล่าวบอกกับครูบาอาจารย์ว่าถ้าสมมติลูกสามารถผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ได้จริงๆได้ทุกอย่างคืนมาคือตอนนั้นบ้านโดนยึดนะครับโดนพิทักษ์ทรัพย์ไปแล้วด้วยนะครับไม่เหลืออะไรเลยก็เลยตั้งใจว่าถ้าลูกได้ทุกอย่างกลับคืนมาเนี่ย ลูกจะมาสายนี้เป็นตัวแทนของเทพไทยเทวครูบาอาจารย์ในการสื่อสารเรื่องศรัทธาต่างๆเหล่านี้ให้กับผู้คนได้รู้จัก ก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นปาฏิหาริย์ที่อาจารย์ได้ไปที่ศาลล้มละลายกลาง แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้อาจารย์ได้ทุกอย่างกลับคืนมา แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ ซึ่งตอนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยตัวอาจารย์ก็ไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มาเป็นอาจารย์เลยนะครับ อาจารย์ก็ใช้ชีวิตด้วยการขายของตามปกติ แล้วก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ แต่การเป็นอาจารย์ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์เป็นอาจารย์เริ่มต้นจากการที่ตัวอาจารย์มีกลุ่มลูกศิษย์เล็กๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นตัวอาจารย์ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นที่รักของผู้คนมากขนาดนี้นะครับ แต่ทันทีที่เรารู้ว่ามีคนรักเราศรัทธาในตัวเรามาก เราก็พยายามอยากจะเป็นคนที่ดีมากขึ้นในทุกๆวัน